สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาพูดถึงโซลินอยด์วาล์วนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นเล็กนะครับ รุ่นเล็กจะมี 2 ขนาดนะครับ โดยขนาดนี้ก็คือเป็นขนาดเกลียว เหมือนกันหมดนะครับยกเว้นเกลียวนะครับ ตรงนี้ เกลียวตัวนี้นะครับ มันจะมีบอกด้านล่างนะครับ ว่าเป็นขนาดเท่าไหร่นะฮะ อย่างตัวนี้นะครับเป็นขนาด3/4นะครับ ตัวนี้ เกลียวหมายถึงเกลียวตัวนี้นะครับ จะขนาด3/4ตัวนี้นะครับเป็น 1 นิ้วนะครับ ก็คือเกลียวตัวนี้ 1 นิ้วนะครับ ที่จะต่างกันอีกจุดหนึ่งก็คือตัวคอยนะครับ ตัวคอยตัวนี้มาสามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับ ถอดล้างทำความสะอาดได้ ตัวนี้มันก็จะมีคอยบอกนะครับว่าเป็น10 DC 12 โวลต์นะครับ ตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น AC 24 โวลต์นะครับ ตรงนี้ครับโดยสินค้าของทางร้านจะเป็นอย่างนี้นะครับ มีเป็นสายไฟนะครับ ตรงนี้ก็คือเอาไปต่อ จะต่อขั้วยังไงก็ได้นะครับ ขอให้ครบวงจรนะครับ คอยก็จะทำงานนะครับ จะต่อสลับสายหรือว่ายังไงก็ได้ทั้ง AC DC เหมือนกันนะครับ ของทางร้านจะมีปะเก็นให้นะครับ ตัวนี้ ตัว 1 นิ้วนะครับ จะเป็นปะเก็นด้านในใส่เข้าไปนะครับ จะเป็น3/4คือตัวนี้พอเราใส่เนี่ยโอกาสการที่มันจะรั่วเนี่ยมันก็จะน้อยลงนะครับ ตรงนี้ทางร้านแถมให้นะครับ ทั้งเข้าทั้งออกนะครับ ตรงนี้ก็จะมีแถมให้ บางคนบอกว่า เอ้ยทำไมบอกว่าเป็น 1 นิ้วแล้วทำไมเป็นประเก็น3/4เพราะมันยัดเข้าไปด้านในนะครับ ตรงนี้ส่วนขนาด3/4ก็จะเป็นประเก็นขนาด1/2นะครับ ก็จะมีให้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ ก็ใส่ทางเข้าทางออกไปนะครับสินค้าของทางร้านนะครับ ก็จะมีวอยติดให้นะครับ รับประกัน 30 วันนะครับ วอยนี้ห้ามขาดนะครับ ห้ามแกะ ห้ามขาดนะครับ ปัญหาหลักๆที่เจอเลยนะครับ จะมีอยู่ 3 อย่าง 1 ก็คือต่อทางน้ำเข้าออกผิด มันจะมีลูกศรบอกนะครับ ว่าน้ำเข้าทางไหนออกทางไหนนะครับ ดูลูกศร น้ำเข้าทางนี้นะครับ ออกทางนี้ หรือสังเกตง่ายๆ น้ำจะออกทางที่มีคอยอยู่แค่นั้นเองนะครับ อย่างที่2คือตัวปุ่มเปิดปิดฉุกเฉินตัวนี้คือเวลาเราบิดอย่างเงี้ยครับ มันจะไปดันคอยด้านใน ซึ่งไม่แนะนำให้ใช้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติใช้บ่อยๆตัวเนี้ยมันก็เสื่อม มันก็จะมีการรั่วซึมได้ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าตอนเราเปิดเนี่ยอาจจะมีน้ำไหลทางนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ก็เป็นปกติของมัน แล้วก็สำคัญที่สุดเลยนะครับ ถ้าเกิดสมมติมีการต่อเข้ากับระบบประปานะครับ แนะนำเลยว่าให้ล้างคราบกาวออกก่อนนะครับ เพราะปัญหาที่เจอบ่อยมากก็คือต่อท่อเสร็จแล้วไม่ได้ล้างท่อนะครับ แล้วก็ปล่อยน้ำเข้าโซลินอยด์คราบกาวเนี่ยมันก็ไปค้างไปแห้งอยู่ด้านใน ก็ทำให้วาล์วเสียหายนะครับ อันนี้ก็เจอบ่อยก็ย้ำกันอีกทีนึงสำหรับลูกค้าที่ต้องการนำไปต่อใช้นะครับ กับท่อ 1/2 นะครับ ก็แนะนำสามารถใช้เกลียวแปลงนะครับ อย่างตัวนี้ เกลียวแปลงตัวนี้จะเป็นขนาด 1 นิ้วเป็น1/2นะครับ เราก็มาใส่เข้าไป ตรงนี้ก็อาจจะใส่เทปพันเกลียวนะครับ ให้มัน ลดการรั่วซึมนะครับ ตรงนี้ มันก็จะเป็นแกะเกลียวเป็น1/2แล้วนะครับ ตรงนี้ แต่ถ้าเกิดสมมุติเป็นขนาด3/4นะครับ ก็สามารถใส่ได้เลย โอเคครับ อย่างนั้นอันนี้ก็จะเป็นรุ่นเล็กนะครับโซลินอยวาล์วรุ่นเล็กของทางร้าน ย้ำกันอีกทีนะครับ ว่าเหมือนกันต่างกันก็คือที่เกลียวนะครับ เกลียวขนาด ถ้าเราเรียกว่าโซลินอยวาล์ว1นิ้วก็คือเกลียวขนาด 1 นิ้วนะครับโซลินอยวาล์วขนาด3/4ก็คือ3/4นะครับ ตรงนี้